เบส รักษ์วนีย์ตอบตรงๆนักร้องคิวแน่นหนุ่มคนนี้คือสเปคค่ะ ในรายการเบิร์น เอ เอ็ม วันนี้มาพร้อมกับเบส รักษ์วนีย์ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์จะมาเปิดใจแบบหมดเปลือก ลั่นหากมีความรักครั้งต่อไปก็ไม่อยากรีบร้อนอีก ซึ่งเบสคำสิงห์ได้บอกว่าในตอนนี้ก็มีคนเข้ามาคุย ซึ่งถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่ แต่หนูมองว่ามันเป็นมันยังรู้สึกว่าความรักครั้งต่อไปของเรานั้นไม่อยากรีบ แล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นความรักแบบวัยรุ่น คืออยากจริงจังอยากโตขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าโอเค งั้นเราคุยกันไปก่อนในทุกวันให้กำลังใจกัน แล้ววันหนึ่งถ้าพร้อมโอเค หรือว่ามันใช่ เรารู้สึกรักเขาหรือว่าชอบจริงๆแล้วค่อยเป็นแฟนกันค่ะ ซึ่งอย่างพี่เบิร์ดนั้นใช่สเปคไหม เบสก็บอกว่าใช่ หนูชอบผู้ชายทำงานเก่งดูจากการทำงาน แล้วมีโปรเจกต์ในหัว มีการวางแผนชีวิตหาเงินได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่หรือเงินคนอื่น ผู้ชายแบบนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ แต่ตัดเรื่องเช่าชู้ไปเลยนะ แค่เรื่องการทำงานหาเงินมันก็ใช่ละค่ะ ซึ่งถ้าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเป็นหนึ่งในสมาชิกของเบสคำสิงห์แฟมิลี่ต้องเป็นยังไง จริงๆหนูขอแค่ความจริงใจที่แบบพูดแล้วเป็นที่พูด เช่นบอกว่ารักเราก็ขอให้รัก บอกว่าไม่เจ้าชู้หรืออะไรก็ตาม คือให้ทำตามแบบที่พูด ถ้าจะเจ้าชู้ก็เอาตรงๆ เลยบอกว่าเราหยุดไม่ได้ เราชอบทักผู้หญิงคือพูดได้ไหม อย่าให้เบสนั้นรู้สึกว่ามันไม่จริงใจค่ะ